น้ำจิ้มสูตรสาวลุงพี่น้อง สูตรสาวลุงพี่น้อง มืดบ่พี่น้องบ่มืดเนาะ เอาใส่เข้าไปเบิด จำในนี่แหละ หนึ่งดนครับพี่น้อง อัน ผมที่บอกว่าวิธีการเฮ็ดของผมนั่น หนึ่งไก่ บ้านของผมนั่น ผมที่ตำพวกยังไข่ตำข่าตำกระเทียมตำใบบักกูด ตำพริกใส่กันพี่น้องแล้วก็ยัดใส่ข้างในนี่พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับพบพ้อกับผมช่วงแรงๆทุกๆมื้อจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับมาแล้วครับพี่น้องครับหนึ่งไก่บ้านนะครับนี่ซ่าแน่เด้อพี่น้องครับหนึ่งไก่บ้านยัดใส่สมุนไพรพี่น้องเหนียวใส่พี่น้องเบิ่ง สมุนไพรซ้ำใดที่ สุกบ่สุกบ่หูเด้อยังบ่ได้ซีมอยู่ นั่น จ่ากวางเอาสมุนไพรใส่ข้างในพี่น้อง เนาะเอา ต้มอ่าหนึ่งสมัครมะระน้ำเนี่ย หัวคาพี่น้องหัวคาอ่อน ผักกาดอันนี้กะ ผักกาดกวางตุ้งเนาะพี่น้องอันนี้บวบเหลี่ยม เดี๋ยวเอาใส่ก่อน น้ำจิ้มสูตรสาวลุงพี่น้อง สูตรสาวลุงพี่น้อง มืดบ่พี่น้องบ่มืดเนาะ เอาใส่เข้าไปเบิด จำในนี่แหละ คือเก่าครับพี่น้อง ยาวสีกินคือหนังกิน นำมาขายดีเลยพี่น้อง แต่ว่าจะกี่แซ่บแล้วพี่น้องได้ที่ถึงใจดีเอา มาพร้อมแล้วลุยพี่น้อง ครับพี่น้อง เกือบบ่สุกครับ อืม หมากมะละหนึ่งแค่กันครับ รสตอนนั้นพี่น้อง อันนี้เป็นข่าอ่อนครับ โอ้จากกวาง หนึ่งดนครับพี่น้อง อัน ผมที่บอกว่าวิธีการเฮ็ดของผมนั่น หนึ่งไก่ บ้านของผมนั่น ผมที่ตำผมยังไก่ตำข่าตำกระเทียมตำใบบักกูด ตำพริกใส่กันพี่น้องแล้วก็ยัดใส่ข้างในนี่พี่น้อง นี่ พูด แล้วก็เอารสดีแล้วก็ผงชูรสใส่น้ำพี่น้อง ความแซ่บพี่น้องบ่ต้องห่วง อืมนัวพร้อมครับ เครื่องกับนัว โอ้พี่น้อง เอาเขาข้างหลังมาฝากเด้อครับมื้อนี้ ช่วงสิฮ้อนเอาเด้อพี่น้องครับ ถ้าแม่นฮ้อนเอาจังซี่นี่บ่ทันดน ฝนตกช่วงแรงๆช่วงนี้ฝนต้องสิมาดูเนี่ยนะครับ แล้วก็ ข้าวน้ำหลากกับต้องสิหลายเนาะพี่น้อง ผู้อยู่ใกล้ข้างน้ำข้างคลองกะระวังเด้อครับ <coughs> บ่แห้งนะพี่น้อง ก็ผู้อยู่กลางทงกลางท่าก็สิฟ้าฝนสิแห้งเด้อพี่น้องเปียงปังเปียงปังเลยเด้อ <laughs> เข้าบ้านเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวย่างเก่าเลย กันฟ้าแห้งๆก็อย่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ใหญ่ก็บ่แม่นหม่องสิปลอดภัยครับ <laughs> เป็นสายล่อฟ้าบ่เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าหันติสวนทางกันนะครับ คันมันฝนตกแห้ง ปลาก็สิกินเบ็ดดีได้พี่น้องมันครับ <laughs> ปลาขึ้นปลาบืนครับ เนื้อสีแน่น เนื้อสีแน่นแน่นแน่ครับ ไก่บ้านเนาะพี่น้อง ถ้ามันหย่ำกับกรุบกรุบกรุบแบบ เป็นก็ได้พี่น้อง อย่ามันแก่ ฉีกออกก่อน หันย่านตั้งแต่บ่สุกก็เลยครับ อันคันบ่สุกนี่คือสิ ไปบ่รอดครับ เศร้า <laughs> คันบ่สุกนี่ไปบ่รอดพี่น้องเศร้ากินซื่อๆเลยครับคันบ่สุก มันสิเป็นหอมหอมเครื่องพี่น้อง เครื่องที่จากวงยัดเข้าไปในท้องมัน ปรุงพร้อม เวลาเฮานึ่งมาแล้วมันก็เลย เข้าที่เข้าทางพอดีครับ <laughs> อืม บ่แห้งเนาะพี่น้อง คือจัง ไปเร็วเถอะละ เดี๋ยวเบียร์ไว้ก่อน ส่วนหน้าเอิกมัน พูดแล้ว พูด สีกออก สีกออกพี่น้อง นั่น โบ คัก ขนาด วางไว้ก่อน อันนี้เป็น ใบแมงลักพี่น้อง หนึ่งด้วยกันจังสีหอม โอ้ อันนี้ มันสุกแล้ว นัวดีครับ พี่น้องครับ จ่ากวางนั่นเป็นผู้เฮ็ดหนึ่งกรรมวิธีนะครับ แต่ว่ากันเป็นซีฟู้ดเนี่ย ต้องสาวลุงพี่น้อง คักขนาดพี่น้องเอ้ย บ่แห้งแล้วพี่น้องเนาะอืม เหลือแต่ลูกมัน อืม ข่าแดงเลยพี่น้องต้มไปต้มมาก็จังตีคำคำ อืม หวานครับ อ๋อนี่พี่น้อง ตอนสุดท้าย หัวไปพี่น้อง อืม แต่หน่อยเพิ่นว่า ผู้ใหญ่ เพิ่นบอกจากกวงว่า อย่ากินเด้อว่าซั่น ไตนี่ <laughs> ว่างได้นอพี่น้อง เพิ่นบอกว่าอย่ากินเด้อว่าซั่น เสื้อเพิ่นนะครับเพิ่นว่างได้ก็เสื้อเนาะ บัดใหญ่มามาลองซิมเบิ่ง มันบอกว่าให้ใหญ่ถ้าคนจังกินมันพี่น้อง ให้กินได้เล็กน้อยเพิ่นเพิ่นว่า ความหมายของเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกจากกวงไว้นะครับ เพิ่นว่าคันเด็กน้อยกินไตแต่น้อย มันสิดื้อ รักบองกับเสื้อพี่น้อง บ่กิน เท้าได้ไตยามใดก็บ่กินครับ จนในจังหูว่าไตไตไก่ไตเป็ดมันแสบพี่น้องครับ <laughs> เอาพี่น้องครับ โอ้แซ่บครับ หนึ่งไก่บ้าน เนาะ ว่าไปว่ามาก็ดึงไปดึงมาเนาะพี่น้องเนาะ จนเบิด กินไปน้ำคุยไปน้ำนะครับ ตามรสชาติของอาหารอีสานเนี่ยนะครับตามรสชาติ ของ อาหารบ้านเฮาเนี่ย จิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเนี่ย นะครับช่วงนี้กับ ฝนกระสงสิตกดูเนี่ยเนาะพี่น้อง น้ำปลาเพิ่นว่าเพิ่นสิไหลหลากหลายเนาะพี่น้องก็เราระวังในเด้อครับพี่น้องครับผู้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับพื้นที่ใกล้ๆน้ำแล้วก็ผู้ไปหาปูหาปลาเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงกลางค่ำกลางคืนสวนทางกันคันฝนตกแห้งปลาก็ขึ้นดีพี่น้องเบ็ดก็กินปลาดีเนาะก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับจากช่องจ่ากวางชาแนลเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับรับชมคลิปของจ่ากวงทุกๆมือขอบคุณขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับส่งกำลังแรงกายแรงใจให้จ่ากวงทุกๆมือเนาะพี่น้อง หนึ่งไก่บ้านเอามาฝากเลยเด้อครับพี่น้องครับที่พี่น้องขอมาเดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดให้เด้อพี่น้องพบพ้อกันในคลิปหน้านะครับจ่ากวงเฉาก็ขอก็น้ำแบบใดมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ